สวัสดีครับน้องๆพบกับคุณครูอีกครั้งนะครับในตอนนี้เรามาถึงหัวข้อที่ สองจุดสี่ นะครับซึ่งเป็นเรื่องของการถ่ายโอนความร้อนนั่นเองนะครับ ในชีวิตประจำวันนะครับน้องๆก็น่าจะมี ประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายโอนความร้อนมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น เวลาเรายืนกลางแดดเรารู้สึกร้อนนะครับเมื่อมากกว่ายืนในร่มนะครับหรือการหุงต้มอาหารเพื่อทำให้อาหารสุกนะครับน้องก็จะเห็นนะครับว่า สิ่งเหล่านี้นะครับจะต้องมีการถ่ายโอนความร้อนจากที่ที่มีอุณหภูมิสูงมายังที่ที่มีอุณหภูมิต่ำนะครับโดยการถ่ายโอนความร้อนนั้นจะมีสามรูปแบบหลักๆนะครับซึ่งก็คือการพาความร้อนการนำความร้อนแล้วก็การแผ่รังสีความร้อนนะครับซึ่งแต่ละอย่างนั้นจะมีลักษณะแตกต่างกันนะครับในตอนนี้นะครับคุณครูก็จะมาพูดให้ฟังว่าในลักษณะทั้งสามอย่างนี้นะครับแต่ละอย่างนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับเริ่มต้นที่ตัวแรกนะครับก็คือการพาความร้อนนะครับ การพาความร้อนนั้นจะเกิดในของไหลนะครับของไหลก็คือของเหลวและแก๊สซึ่งอนุภาคนั้นสามารถเคลื่อนที่ไปมาได้นะครับการทดลองนี้น้องจะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าเมื่อเรานำน้ำใส่ในบีกเกอร์นะครับและหย่อน เกล็ดด่างทับทิมลงไปสองเกล็ดเพื่อให้ เพื่อให้แสดงทิศทางของการไหลจาก โดยการดูจากการไหลของสีของด่างทับทิมนะครับ เมื่อเราตั้งไฟนะครับที่ด้านล่างของบีกเกอร์นะครับเราจะพบว่า น้ำส่วนล่างของบีกเกอร์นั้นจะร้อนก่อนนะครับเมื่อน้ำส่วนล่างของบีกเกอร์ร้อนแล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ น้ำในส่วนล่างของบีกเกอร์จะขยายตัวและมีความหนาแน่นต่ำลงนะครับดังนั้นน้ำที่ร้อนและมีความหนาแน่นต่ำก็จะลอยขึ้นมาด้านบนสังเกตได้จากสีของด่างทับทิมนะครับที่จะมีการไหลขึ้นมาด้านบนของผิวน้ำนะครับเมื่อไหลขึ้นมาด้านบนนะครับน้ำด้านบนที่เย็นอยู่นะครับมีความหนาแน่นสูงกว่าก็จะจมลงไปแทนที่น้ำร้อนนะครับเพราะนั้นมันก็จะเกิดการไหลวนเป็นวัฏจักรนะครับก็คือน้ำที่รับความร้อนจากข้างล่างลอยขึ้นมาข้างบนนะครับน้ำที่เย็นอยู่ข้างบนลงไปข้างล่างนะครับเกิดการหมุนเวียนลักษณะนี้จนสุดท้ายน้ำทั้งภาชนะก็มีอุณหภูมิเท่ากันหมดนะครับก็คือถึงจุดเดือดของน้ำนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการ ถ่ายเทความร้อนแบบแรกนะครับซึ่งก็คือการพาความร้อนนะครับซึ่งเกิดจากการเคลื่อนที่ของตัวกลางในที่นี้ก็คือโมเลกุลของน้ำนั่นเองนะครับ การถ่ายโอนความร้อนแบบที่สองนะครับก็คือการนำความร้อนนะครับซึ่งน้องๆสามารถทดลองได้นะครับโดยการหยดเทียนเป็นระยะทีละจุดทีละจุดทีละจุดนะครับลงบนแผ่นอลูมิเนียมนะครับหลังจากนั้นให้ความร้อนที่ปลายของแผ่นอลูมิเนียมนะครับน้องจะเห็นว่าหยดเทียนที่อยู่ใกล้เปลวไฟที่สุดจะตกลงมาก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะทยอยตกมาเรื่อยๆตามลำดับจนตกลงทั้งหมดนะครับนั่นแสดงว่าความร้อนนั้นสามารถเคลื่อนที่ตามแผ่นอลูมิเนียมได้นะครับ และ โดยที่อนุภาคของอลูมิเนียมนั้นไม่จำเป็นต้องเคลื่อนที่นะครับลักษณะนี้เรียกว่าการนำความร้อนนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นในของแข็งนะครับการนำความร้อนนั้นเกิดขึ้นได้เนื่องจากว่าเมื่อเราให้ความร้อนที่ปลายของของแข็งด้านหนึ่งนะครับ อนุภาคในของแข็งนั้นจะเกิดการสั่นสะเทือนนะครับและแรงสั่นสะเทือนนี้ก็จะถูกถ่ายเทต่อไปเรื่อยๆนะครับตามความยาวของวัสดุหรือของแข็งนั้นๆนะครับทำให้ ความร้อนนั้นที่อยู่ในรูปของพลังงานของการสั่นสะเทือนนั้นก็ถูกถ่ายโอนไปด้วยนะครับ ด้วยลักษณะการนำความร้อนลักษณะนี้เองครับเราจึงสามารถแบ่งวัสดุได้เป็นสองประเภทนะครับวัสดุประเภทแรกนะครับสามารถนำความร้อนได้ดีนะครับเช่นโลหะนะครับเช่นเงินทองแดงอลูมิเนียมเหล็กนะครับแต่ วัสดุบางชนิดนำความร้อนได้น้อยนะครับเช่นพลาสติกไม้อากาศนะครับเราก็จะเรียกวัสดุที่นำความร้อนได้ดีนะครับว่าตัวนำความร้อนและเรียกวัสดุที่นำความร้อนได้ไม่ดีว่าฉนวนความร้อนนั่นเองนะครับ ลักษณะของการถ่ายโอนความร้อนโดยใช้การพานะครับก็คือการเคลื่อนที่ของอนุภาคและการนำก็คือการถ่ายโอนการสั่นสะเทือนระหว่างอนุภาคนะครับล้วนเป็นการถ่ายโอนความร้อนที่อาศัยสิ่งที่เรียกว่าตัวกลางนะครับในการนำและการพาความร้อนนะครับแต่น้องๆสงสัยไหมครับว่าดวงอาทิตย์นั้นอยู่ห่างไกลจากโลกมากๆนะครับและระหว่างดวงอาทิตย์กับโลกนั้นก็เป็นสุญญากาศนะครับก็คือที่ที่แทบจะไม่มีอะไรอยู่เลยนะครับดังนั้น ระหว่างดวงอาทิตย์กับโลกนั้นไม่มีตัวกลางที่จะนำความร้อนและพาความร้อนมาที่โลกได้นะครับและดวงอาทิตย์ถ่ายเทพลังงานความร้อนมายังโลกได้อย่างไรนะครับ ปัจจุบันเราทราบแล้วครับว่า ปรากฏการณ์นะครับที่ดวงอาทิตย์ถ่ายเทความร้อนมายังโลก เป็นกระบวนการอีกกระบวนการหนึ่งซึ่งต่างจากการนำความร้อนและการพาความร้อนนะครับเราจะเรียกว่าการแผ่รังสีความร้อนนะครับซึ่งการแผ่รังสีความร้อนนั้นเกิดจากการแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับซึ่งไม่จำเป็นต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่มายังโลกนั่นเองนะครับ น้องๆสามารถทดลองได้นะครับโดยการใช้หลอดไฟนะครับแล้วก็ใช้ฉากมารับแสงโดยที่ฉากนั้นจะติดเทอร์โมมิเตอร์เอาไว้นะครับน้องๆจะเห็นว่ามีฉากสีดำนะครับซึ่งดูดซับแสงได้ดีกับฉากสีขาวซึ่งสะท้อนแสงนะครับ น้องๆจะเห็นว่าเมื่อน้องๆเปิดหลอดไฟนะครับฉากที่มีสีดำนั้น จะร้อนกว่านะครับซึ่งจะสรุปได้ว่านะครับวัสดุที่มีลักษณะและสมบัติแตกต่างกันนะครับเช่นสีนะครับเมื่อได้รับรังสีอินฟราเรดเท่าๆกันก็จะดูดซับความร้อนได้แตกต่างกันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการแผ่รังสีความร้อนนะครับจะเกิดขึ้นได้มากหรือน้อยนั้นขึ้นอยู่กับชนิดนะครับของพื้นผิวสีของพื้นผิวลักษณะของพื้นผิวแล้วก็สมบัติของตัวสารนะครับ เราสามารถเปรียบเทียบรูปนะครับในกระบวนการการถ่ายโอนความร้อนแต่ละชนิดได้ดังนี้นะครับเราก็จะเห็นนะครับว่า สมมุติว่าหนังสือคือพลังงานความร้อนใช่ไหมครับในรูปแบบแรกนะครับหนังสือถูกถ่ายทอดจากแต่ละคนไปนะครับโดยแต่ละคนนั้นไม่ได้ขยับเคลื่อนที่อันนี้เป็นลักษณะของการนำความร้อนซึ่งถ่ายเทพลังงานจลน์จากการสั่นสะเทือนโดยที่อนุภาคนั้นไม่ได้เคลื่อนที่นะครับ กับกรณีที่สองนะครับน้องก็จะเห็นว่า มีเพื่อนคนหนึ่งนะครับหอบความร้อนเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งอันนี้คือการถ่ายโอนความร้อนที่ตัวกลางนั้นเคลื่อนที่ นะครับก็เป็นกระบวนการของการพาความร้อนที่พบในของเหลวและแก๊สนะครับในกรณีสุดท้ายนะครับเพื่อนโยนหนังสือไปเลยนะครับโยนความร้อนจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งเลยโดยไม่ต้องใช้ตัวกลางกระบวนการนี้ก็คือกระบวนการแผ่รังสีความร้อนนั่นเองนะครับ น้องๆจะเห็นนะครับว่าความรู้เรื่องการนำและการพาความร้อนนั้นมีประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะครับเช่น นะครับ การติดเครื่องปรับอากาศนะครับเราก็จะพยายามติดเครื่องปรับอากาศไว้ที่สูงนะครับเพื่อเนื่องจากว่าอากาศเย็นที่ออกมานั้นนะครับจะตกลงมาที่ด้านล่างก่อนทำให้อากาศนะครับร้อนที่มีอุณหภูมิสูงขึ้นนั้นลอยตัวขึ้นไปทำให้อากาศนั้นเกิดการหมุนเวียนจนมีความเย็นทั่วทั้งห้องได้ ลักษณะนี้นะครับ หรือการต้มน้ำนะครับซึ่งเราให้ความร้อนที่บริเวณด้านล่างนะครับเนื่องจากว่าเราต้องการให้น้ำด้านล่างร้อนและขยายตัวลอยขึ้นไปแทนที่ด้านบนนะครับถ้าน้องๆให้ความร้อนจากด้านบนน้ำด้านบนจะเดือดแต่จะไม่ลอยลงมาด้านล่างนะครับเพราะฉะนั้นน้ำจะเดือดเฉพาะบริเวณด้านบนในขณะที่ด้านล่างนั้นจะร้อนขึ้นช้ามากนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเนื้อหานะครับเกี่ยวกับรูปแบบการถ่ายโอนความร้อนทั้งสามแบบได้แก่การนำการพาและการแผ่รังสีความร้อนนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นการจบเนื้อหากับความร้อนเพียงเท่านี้นะครับคุณครูก็หวังว่าจะได้พบน้องอีกครั้งในโอกาสต่อไปแต่สำหรับตอนนี้คงต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ